โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเอาเร็วๆๆลุง
อยากเห็นแต่มันไม่ไปในน้ำเองแล้ว โอ้ย
โอ้ยใหญ่จ้า นี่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 อีกตัวหนึ่งลุงอีกตัวหนึ่ง
ปลา
<laughs> เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ปลากันยังอยู่
โอ้ยตรงนี้ใหญ่ๆโอ้ยบิ๊กทั้งนั้น
อืมเยอะเยอะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ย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 นู่นนู่นนู่นตัวนู้นก็บิ๊กตัวนู้นก็บิ๊ก โอ้ยใหญ่ๆจ้า
โอ้โอ้
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาจับปูหินกันนะคะลุงบ่าวกำลังจับปูอยู่นะวันนี้ปูเยอะจ้า วันนี้แทบไม่ต้องเดินหาเลยนะ นี่
นี่ต้องตัวไหม
ดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาวปูด้วยนะนี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีสองตัว โอ้ยตัวเล็ก
ตัวนี้เล็ก
โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ โอ้ได้แล้วจ้ะ ปูจ้ะปูปูหินปูหิน โอ้ยวันนี้จับปูหินกันนะปูหินเยอะจ้ะวันนี้ มันก็มีเป็นบางวัน อีกจ้ะอีกจ้ะ
จับสองมือเลย
อีกตัวอีกตัว
มาละ
เจออีกตัวจ้า โอ้ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะมาก
เด็ดออกมา
อีกตัวจ้ะอีกตัว อุ้ยข้างหน้าก็มีอีกนะ
นี่ก็มี
ข้างหน้าก็มีอีกโอ้ยเดินเก็บสนุก อีกจ้าอีกจ้า
มันมันต้องตัวเลยนี่
อุ้ยสองตัวอยู่คู่กันนะลุงบ่าวบอก โอ้ยอยู่คู่กันเลยจ้า อุ้ยวันนี้เยอะจ้า ปูหรือเปล่า
ปูแต่ตัวเล็ก
ปูหนุมาน
อันนี้ปูนี่
นี่ปูหินปูหิน
อันนี้ใช่
ใช่นะคะ
นี่เลย
โอ้ย <laughs> จะได้ไหมลุง
โอ้ได้
อีกจ้าอีกจ้า โอ้อย่างเยอะ
แดดมันร้อนมันฟังเดินเหยียบเลยอ่ะ
เดินเหยียบนะตัวนี้โอ้โหดีมันไม่หนีบ <laughs> โอ้ตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ อุ้ยเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ
นี่ได้เดียว
อืม
ช่องตัวนั้น
ปูสองตัวค่ะตรงนี้ปูสองตัว
อืม
อีกตัวอีกตัว โอ้โห โอ้ยตัวนี้ลุงบ่าวเดินเหยียบ
ดูจริงๆดูจริงๆ
เจออีกจ้าเจออีกจ้าลุงบ่าวบอกเจออีกนะ
นี่อย่างกระดิกกระดิกอยู่
อืมใช่โอ้วันนี้หาง่ายมาก นี่ตัวใหญ่ตัวเขียวปัด ลุงเห็นยัง <laughs> ลุงยังไม่เห็น
โอ้ยังไม่เห็นเฮียนึกว่าไอ้นั่นนึกว่าย่าเลย โอ้โห
โอ้ยตัวใหญ่เบ้อเลย โอ้ยตัวนี้ใหญ่จริง
โอ้ยมันเยอะยังทันใส่ถุง
อีกตัวอีกตัวสองตัว
ตัวนี้มาร์กหนู มาจากไหน
นู่นข้างหน้ายังเห็นอีกตัวหนึ่ง ลุงบ่าวเอาถังมาบัง อีกตัวหนึ่ง
วันนี้กูมาร์กเลย
ตัวใหญ่อีกจ้าตัวใหญ่อีกจ้า อุ้ยวันนี้เยอะจริง
อืมมันเอาไข่ออกมาที่
เยอะจริงเยอะจังลุงบ่าวบอกเหมือนใครเอาปูมาเทไว้นะ โอ้ใหญ่เบ้อเลยจ้าตัวนี้เขียวปัดนู่นนู่นยังเห็นข้างหน้าอีกสองตัวอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเอาเร็วๆๆลุง
ตัวนู้นเยอะ อยากแต่มันไม่ไปไหนนานเองเลย โอ้ย
โอ้ยใหญ่จ้า นี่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 อีกตัวหนึ่งลุงอีกตัวหนึ่ง
ปลา
<laughs> เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ปลากันยังอยู่
โอ้ยตรงนี้ใหญ่ๆ
อืมเยอะเยอะ
อุ้ยบิ๊กทั้งนั้น
เยอะเยอะเยอะ
อุ้ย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 นู่นนู่นนู่นตัวนู้นก็บิ๊กตัวนู้นก็บิ๊ก
โอ้
อุ้ยใหญ่ๆจ้า
โอ้โอ้
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
ดูตัวกับตาปูดำ
โอ้ ตัวเบลเลอร์เทอร์จ้ะ โอ้โหนี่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 อุ้ยตัวนี้เบลเลอร์เบลเลอร์บลล่าโอ้โห
อือ
อุ้ยใหญ่สุดๆ
โอ้ย โอ้สุด ติดอ่าโอ้ นี่จริง
ปูจ้ะปูปูปู
ไม่ไม่เห็นอันนี้
นี่
โอ้
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
อือ อืออือ
ลุงจับช้ามาก นี่จ้าเริ่มจะมืดแล้วนะมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็ได้ครึ่งถังนะคะปูของเรานี่ เยอะมาก นี่ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มืดตื้อๆเลยนะ